สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาชวนทำขนมไทยกันค่ะ ชื่อว่าไพลินมณีดอกอัญชันค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ มีมะพร้าวขูดค่ะ สาคู ดอกอัญชัน น้ำตาลทราย เกลือ และก็ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเราไม่ใส่ก็ได้นะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรานำดอกอัญชันนะคะ ไปต้มในน้ำค่ะ น้ำที่เราใช้วันนี้เป็น 600 กรัมค่ะ ต้มให้เดือดแล้วก็ให้ดอกอัญชันของเราเปลี่ยนสีอย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรานำสาคูค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เราคนสาคูนะคะ ให้เราคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ให้เขาติดหม้อค่ะ เราใช้ไฟกลางนะคะ หลังจากที่เราคนสาคูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้สาคูของเราก็เริ่มใสเป็นตากบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ให้เราใส่น้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ น้ำตาลที่เราใช้วันนี้นะคะ เราใช้ทั้งหมด 100 กรัมค่ะ แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนี้เพื่อนๆก็กวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปก็ให้เราใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีข้าวโพดก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้คือไม่จำเป็นเลยค่ะ ก็คือนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ หลังจากที่เรากวนมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้สาคูของเราก็เริ่มจะหนืดแล้วค่ะ เราก็จะพอแค่นี้นะคะ แล้วก็จะยกลงจากเตาได้เลยค่ะ แล้วก็เทใส่ในถาดของเราที่เตรียมไว้เลยค่ะ ถาดที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นถาดขนาด 6x6 นิ้วค่ะ ให้เราเทสาคูลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเทสาคูลงไปแล้วก็ให้เราเกลี่ยหน้าสาคูเขาให้เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆพักไว้ให้เขาเย็นเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำมะพร้าวขูดของเรามานึ่งค่ะ ให้เราใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มะพร้าวขูดของเราวันนี้ที่เราใช้ 200 กรัมนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ ประมาณ 150 กรัมค่ะ ให้เราไปนำไปนึ่งนะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆทานหมดภายในวันนี้เพื่อนๆไม่นึ่งก็ได้นะคะ เพราะที่เรานำมะพร้าวมานึ่งเพราะว่าไม่ให้มะพร้าวของเราเสียนะคะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นแล้วนะคะ เราจะมาตัดแบ่งครึ่งกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะนำมาตัดแบ่งครึ่งขนมเราต้องนำไปจุ่มน้ำก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะติดขนมนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้มีด เพื่อนๆก็ต้องใช้มีดไปจุ่มน้ำก่อนนะคะ อันนี้แบ่งครึ่งได้ตามใจเพื่อนๆเลยค่ะต่อไปก็ให้นำขนมนะคะ ไปคลุกกับมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะขนมไพลินมณีดอกอัญชันของเราเสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของเขานะคะ อร่อยมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องคุณแม่สตอรี่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ